สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมาแชร์สูตรโกโก้เย็นแบบหวานน้อยที่ปอยลองทำกินเองแล้วชอบให้ดูกันค่ะ ขั้นแรกก็เตรียมน้ำร้อน 100 มิลลิลิตรนะคะ ต่อมาจะเป็นผงโกโก้ค่ะ อันนี้ปอยใช้เป็นผงโกโก้ยี่ห้อตรามือนะคะ ใช้ผงโกโก้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้สำหรับคนชอบโกโก้แบบเข้มข้นนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลนะคะ ปอยใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวชนิดน้ำแบบนี้ค่ะ เติมลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ 1 ช้อนโต๊ะอันนี้จะหวานน้อยนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากหน่อยก็อาจจะใช้ 2 ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ จากนั้นก็เติมนมนะคะ ปอยใช้นมขนาด 110 มิลลิลิตรค่ะ ใช้เป็น Hi Q อันนี้นะคะ เป็นนมจืดค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมแก้วใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเข้มข้นน่าทานมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบทานโกโก้ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ